แนวทางลาวพัฒนามาแล้วงวดที่แล้วออก1155หลุดเกือบหมดนะครับเข้าสูตรเดียวนะครับคือเด่นล่างนะครับเข้าเลข1นะครับ ก็ว่าไปตามสูตรเนาะไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับขนาดมีแค่เลข1ตัวเดียวยังมีผู้ถูกรางวัลนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ งวดนี้ก็เช่นเคยนะครับผมจะเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นเลขเด่นนะครับประจำงวดวันที่13พฤษภาคม67นะครับ ใบนี้เรียกว่าใบสีขาวนะครับลองติดตามในคลิปด้วยนะครับ ผมจะใส่ไปในคลิปนะครับส่วนในคลิปก็จะมีเด่นบนล่างเด่นบนเด่นล่างเด่น10หน่วยบนเด่นปักหลักหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยสรุป2ตัว3ตัว4ตัวนะครับทุกคนต้องหาวิธีจับวินจับสลับในนี้นะครับส่วนผมสรุปไม่ค่อยแม่นนะครับผมใช้สูตรเยอะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับคลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่13พฤษภาคม67นะครับเป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับสามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตรทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นเราไปดูด้านในกันเลยนะครับไปครับ เรามาเริ่มกันที่แผ่นแรกนะครับเป็นเด่นพันร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนล่างเลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ ให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นบนล่างก็คือ280อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ถ้า FC เก่าๆจะรู้ดีนะครับถ้าสูตรไหนหลุดผมก็ทิ้งไปเลยนะครับจะสร้างมาใหม่ เอาไปต่อกับเด่นพันร้อยนะครับ มาต่อกับเด่นพันร้อยนะครับหรือเด่นล่างนะครับพันร้อยก็คือเด่นล่างเลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ ให้ดูขวามือนะครับต่อจากงวดที่แล้วนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่น368นะครับงวดที่แล้ว810นะครับเข้าเลข1นะครับออกหลักร้อยกับหลักพันนะครับอันนี้คือเด่นพันร้อยนะครับเด่นล่าง งวดนี้368น่าจะมาอย่างน้อย1ตัวนะครับพิจารณากันเองนะครับไปต่อกับเด่นบนทุกหลัก มาต่อกับเด่นบนทุกหลักนะครับหรือ110หน่วยเลขเด่นให้ดูด้านล่าง ให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นบนทุกหลักก็คือ795ถ้าทุกคนกลัวว่ามันจะหลุดก็เพิ่มมาซ้ายมืออีก2ตัวนะครับ2กับ8นะครับเป็น5ตัวนะครับ อย่าง งวดที่แล้วไม่ได้ให้ดูนะครับใบนี้ก็คิดว่าน่าจะหลุดนะครับแต่กลับเดินต่อ นะครับเข้าเลข5นะครับ ใน5ตัวขวามือเข้าเลข5กับเลข1นะครับมาครบเลย4ตัว ก็ลองพิจารณากันดูนะครับเราไปต่อกับเด่น10หน่วยบนนะครับ มาต่อกับเด่น10หน่วยบนใบนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง ให้ดูในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับเด่น5 2 1 9 3เด่น10หน่วยบนนะครับ ปกติผมจะให้เห็นทั้ง10ตัวนะครับบางคนอาจดูไม่เป็นนะครับ พอมาดูใหม่ๆมาเจอใหม่ๆโอ้เลขทั้ง10ตัวเลือกตัวไหนนะครับอันนี้ก็เลย ทำมาแค่5ตัวพอนะครับ ก็เลือกเอานะครับเน้นซ้ายมือนะครับ5 2 1นะครับ อันนี้กันมันหลุดนะครับ9กับ3แต่ว่าผมใช้ทั้ง5ตัวนะครับในการจับชุดนะครับผมใช้โปรแกรม ไม่ปวดหัวนะครับ พิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับเด่นปักหลักนะครับ มาเริ่มกันที่หลักพันนะครับหลักพันก็คือ10ล่างใบนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรเก่าทิ้งไปแล้วนะครับ แนวทางของผมคือหลุดแล้วทิ้งนะครับ FC เก่าๆจะรู้ดีนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับก็อาจจะงงๆนะครับเพิ่งติดตามคลิปนะครับ งวดนี้สูตรนี้งวดหน้าสูตรใหม่ ถ้ามันหลุดก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับแนวคิดของผมหลุดแล้วทิ้งนะครับ FC เก่าๆรู้ดีนะครับ สูตรเลขเด่นดูด้านล่างนะครับ ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลักพันก็คือ2193807จะมาตัวไหนดีพิจารณากันเองนะครับไปต่อกับหลักร้อยนะครับ มาต่อกับหลักร้อยนะครับใบนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรปักหลักหลุดบ่อยนะครับหลุดแล้วก็ทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นว่าปักหลักสูตรใหม่บ่อยนะครับแทบทุกงวดนะครับ ทางที่ดีให้จับวินจับสลับจากเลขไม่ปักหลักนะครับอย่างเช่นใบขาวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูในคลิปนะครับส่วนเลขเด่นหลักร้อยงวดนี้ก็คือด้านล่างนะครับดูด้านล่าง ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลักร้อยก็คือ5173629ตัวไหนดีนะครับพิจารณากันเองเด้อไปต่อกับหลัก10มาต่อกับหลัก10นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลัก10ก็คือ7816532นะครับ ไม่รู้ตัวไหนจะมานะครับให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับไปต่อกับหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยใบนี้ยังเป็นสูตรเก่าอยู่นะครับ นี่นะครับตามวันที่นะครับ4 5 6 7นี่ครับ เลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลักหน่วยก็คือ1 2 5 7 3 8 0ถ้าจะเน้นก็ให้เน้นซ้ายมือนะครับสัก5ตัวนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมชอบ1กับ2นะครับหลักหน่วยสีน้ำเงินนะครับดูใบด้านบนนะครับด้านบนคืออดีตเลข5สีน้ำเงินนะครับออก55นะครับ9ก็สีน้ำเงินออก19 งวดที่แล้วคิดว่าน่าจะมี9หลักหน่วยหรือว่า8เพราะว่า9มันเดินมา3งวดมางวดที่แล้วเข้าเลข5งวดนี้ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณ5ตัว อันนี้ผมเผื่อไว้นะครับ7ตัว ชอบส่วนตัวก็คือ1กับ2นะครับพิจารณากันเองนะครับไปต่อกับใบขาว มาต่อกับใบสีขาวนะครับเป็นการรวมเด่นให้อยู่ในแผ่นเดียวกันนะครับงวดที่แล้วออก1155หลุด2สูตรนะครับเด่นบนล่างหลุดนะครับเด่นบนหลุดนะครับเข้าสูตรเดียวคือเด่นล่างเข้าเลข1นะครับ11ก็ยังมีคนถูกรางวัลนะ ก็ยินดีด้วยนะครับคนที่ถูกรางวัลนะครับ เรามาดูเลขเด่นงวดนี้นะครับงวดวันที่13พฤษภาคม67ให้ดูซ้ายมือก่อนนะครับเด่นบนล่างนะครับเด่น280เป็นสูตรใหม่นะครับ ตรงกลางเด่นบน795ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ ส่วนขวามือเด่นล่างยังเป็นสูตรเดิมอยู่นะครับต่อจากงวดที่แล้วนะครับก็คือ368ก็ให้จับวินจับสลับในนี้นะครับ บางคนอาจจะจับไม่เป็นนะครับผมก็แนะนำแบบนี้นะครับ ให้ใช้เด่นบนนะครับ795ไปจับกับบนล่าง280ตรงกลับบนล่างนะครับหรือจะเลือกอีกแบบหนึ่งใช้เด่นล่าง368ไปจับกับบนล่าง280ตรงกับบนล่างเช่นกัน หรืออย่างนี้ เอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ เด่นบนจับบนล่างก็ให้เล่นบนส่วนเด่นล่างไปจับบนล่างก็ให้เล่นล่างนะครับ ก็แล้วแต่ความคิดของทุกคนนะครับ อันนี้ ได้แค่แนะนำคร่าวๆนะครับหรือจะจับวินจับสลับทั้งหมดก็ได้นะครับ เลข9ตัวนะครับอันไหนซ้ำกันก็ดีไป อย่างเลข8ซ้ำกัน2ตัวก็จะเหลืออยู่8ตัวนะครับ เลขอะไรอีก โอ้ไม่มีซ้ำแล้วมั้ง จะเหลืออยู่8ตัว ก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าเข้าบ่อยอยู่อย่างงวดที่แล้วถ้าจับวินก็จะได้11นะครับ ก็มีคนได้อยู่นะครับ ก็พิจารณากันเองนะครับไปดูสรุปต่อเลยนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่1นะครับเป็นสรุป4ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นนะครับลาวพัฒนา13พฤษภา67เลขสีเขียวตัวเล็กๆคือเลขเด่นนะครับก็อ่านดูตามนี้นะครับอย่างด้านบนสุดก็1,110 หน่วย1,110 หน่วยก็คือบนล่างนะครับ ก็อ่านดูตามนี้นะครับหากจะใช้แคปไว้นะครับ ผมใช้สูตรเยอะ ต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่หลุดนะครับเพราะฉะนั้นเลขที่จับชุดไม่ตรงแน่นอนนะครับ จะเลื่อนให้ดูช้าๆนะครับ หากจะใช้ก็แคปไว้นะครับ ตรงนี้หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแต้มรวมอันนี้ก็หลุดบ่อยเช่นกันนะครับโดยเฉพาะปักหลักนะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หลุดบ่อยนะครับจะเห็นได้ว่าผมเปลี่ยนสูตรใหม่มาทุกงวดนะครับ แต่ว่าหลักหน่วยงวดนี้เป็นสูตรเดิมจากต่อจากงวดที่แล้วนะครับ นอกนั้นก็เป็นสูตรใหม่หมด ทุกหวยทุกแนวทางนะครับสูตรปักหลัก ไม่ค่อยเดินนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนให้จับเลขไม่ปักหลักนะครับอย่างเช่นด้านบนนี้นะครับเลขไม่ปักหลักก็ให้จับวินจับสลับเล่นบนล่างเอานะครับ ทุกแนวทางทุกหวยนะครับย้ำว่าทุกแนวทางทุกหวย เด่นปักหลักหลุดบ่อยนะครับทุกอย่างเลยนะครับ ดูเลขชุดด้านล่างนะครับ สีแดงๆนี่นะครับรวมทั้งหมด2ชุดได้แก่1620 9620ก็ให้ตัดเล่นหรือจับวินจับสลับเอานะครับ ให้จับวินจับสลับในตัวมันเองก็ได้หรือจะรวมทั้งหมดก็ได้นะครับ มีเลขอยู่0169มีเลขอยู่4ตัวเองนะครับ0169ก็จับวินจับสลับเอานะครับหรือจะตัดเล่นก็ได้นะครับแล้วแต่ทุกคนพิจารณานะครับ วันนี้ผมชอบเลข2หลักหน่วยนะครับแล้วก็เลข6หลักร้อย ชอบแค่นี้นะครับแต่ว่า620ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับก็ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับสรุปใบที่2เลยนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่2นะครับเป็นสรุป3ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นลาวพัฒนา13พฤษภาคม67อันนี้คือเลขเด่นนะครับ เลขตัวเล็กๆตัวสีเขียวคือเลขเด่นส่วนเลขชุดสีแดงๆอยู่ด้านล่างนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับรวมทั้งหมด22ชุดนะครับได้แก่1 2 3 1 3 2 2 2 3 3 1 2 3 2 0 3 2 1 3 2 3 3 332 512 520 521 523 532 620 621 623 720 721 723 912 920 921 ผมชอบหลักร้อยเลข6นะครับก็จะมีติดอยู่3ชุดนะครับก็คือ620 621 623นะครับ อาจจะเข้าตรง หรืออาจจะเข้าโต๊ดหรือไม่เข้าเลยก็ได้นะครับ อันนี้คือการคาดเดานะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับก็ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ ต่อกับสรุปใบที่3กันเลยนะครับสรุป2ตัว มาต่อกับสรุปใบที่3นะครับเป็นสรุป2ตัวตรง2ตัวบนนะครับ แต่ว่าคนหมุนไม่ค่อยแม่นนะครับก็เลยไม่ตรงนะครับลาวพัฒนา13พฤษภาคม67นะครับงวดนี้นะครับอันนี้คือเลขเด่นนะครับส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่าง นี่นะครับเน้นๆหรือเน่าๆนะครับรวมทั้งหมด5ชุด ได้แก่1 2 2 0 2 1 2 3 3 2ชอบหลักหน่วยเลข2กับเลข1นะครับก็มี1 2 2 1นะครับ3 2ก็มีนะครับ ก็5ชุดเองนะครับก็พิจารณากันเองนะครับมีเลขเด็ดเลขดังเลขสูตรของตัวเอง ลองนำมาเทียบกันดูนะครับตัดสินใจกันเองขอให้ทุกคนโชคดีถูกรางวัลถูก4ตัวตรงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แชร์กันไปเยอะๆนะครับให้คนอื่นก็ได้เห็นด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ